พี่เอ้ยเบิ่งน้องนำเด้อ เล่นละ
เตะบ้านเลย ที่เหมาะมานะ
ต้มก็ได้
เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบรรยากาศยามแลงอยู่ที่ครัวในตำนานของเฮา สวัสดีค่ะนางเอก
สวัสดี
เอ้า นางเอกน้อยล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาที่
เอ้าแล้วพระเอกล่ะพระเอกเราล่ะทำอะไรนี่
เราสดน้ำ
โอ้ โอ้ โอ้ขาใหญ่กินมาม่าบานนี่
กินอะไร
สวัสดีครับนะแม่ ครับครับก่อนแม่ กินอยู่ครับช่วงนี้ใส่สมาธิในการกินอยู่ครับ ใส่สมาธิในการกิน
องจัด
ครับ
กิน
ครับกัน
เอา เอ็มบอกว่าเอ็มมา
แซ่บปะ
เฮ็ดมืออะไรเฮ็ดมืออะไรครับอ่ะ ขาใหญ่2 ปีนะครับนี่2 ปี 1 เดือนแล้ว2 ปีกับอีก1 เดือน กำลังเรียนรู้กำลังขี้ดื้อที่สำคัญครับทรงผมเท่พ่อเอาลงมาทรงผมเท่ ขาใหญ่ขึ้นหน้าแป้วท่านปากกระลุงว่าโอ้ดื้อครับ จังว่าหนามีแต่แป้ว บ่รอแล้วหน้าแป้วอ่ะผู้สาวก็บ่มากละมันแพ้เป็นละ แม่กำลังปิ้งปลา
ปลาแม่
ปิ้งปลาแห้งนะครับเมนูแรกนี่ของเฮา
แซ่บบ่เนาะ
เอาเบิ่งขาใหญ่ซะมัน โอ้โห โอ้โดนๆได้พ่อมามาบ่เฮ้ยเลยแซ่บบ่ แพงอยู่ ครับผมกันครับเอามือครับรอๆกันครับก้มพร้อม
ครับ
ครับผมแพงอยู่กัน
ปู
ฮะ เฮ้ยมาเลย เฮ้ย
ปู
ฮะ
สิเบิ่งกล้องสิหันหน้าเขา
โอ้สิเบิ้งบ่เอาเบิ้งนี่ดิ
สิหันไปถ่ายเจ้าของ
บ่ แม่เลซ่า แพงอยู่กัน
เอดู
ครับผม
เว้าดังๆเว้าดังๆ
ห่อปลากับลูกกินข้าวเด้อเฮ็ดมือไหนห่อปลากับลูกกินข้าว
มา
ให้กินข้าวกินข้าว ขาใหญ่โตปวนประจำบ้าน
โอ้ดูดแฮงเลยนะ
อีละปิ้งปลามใช่ไหมเด้
กินกินกิน
แม่บ้านแม่เรือนของเรา คู่ทุกข์คู่ยากครับ
แซ่บบ่
แพงที่สุดสำนวยตา มาให้
เนี่ย
อ้วน
แพงที่สุดสำนวยตาเลย รักทั้งสามคน เห็นบ่ หักเด้อ หักลูกแล้วก็หักเมียแต่ว่า
มันไปเฮ็ดหยังผิดมาบ่
เฮ็ดอีหยังผิด หืม ได้เฮ็ดหยังผิด
มันไปเฮ็ดความผิดมาบ่
บ่มีดอก
นาทีอ่ะ
เห็นอ้ายได้เฮ็ดหยังผิดจักเทื่ออยู่บ่ซะ ได้เฮ็ดหยังผิด ต่อเป็นจักเทื่อว่า
พ่อ
เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาตลอด
ซีลา
จ้า
ช็อกโกแลต ซีลา
แซ่บบ่ลูก
จ้ะ
ใช่ป่ะ
แซ่บบ่
เออปิ้งปลาไหม
ระวังมันจิ้มปากระวังมันจิ้มปาก
เป็นมันจะใหม่แล้วปิ้งปลา ปิ้งปลา เมนูแรกนี่ของเฮาครับ ปิ้งปลาปิ้งไส้กรอก กินข้าวแรง ครับผมโอ้แพงอยู่ ไปใส่ป่ะนี่ อากาศยามแรงกะ
ดูใจนอนเอ
มืดจังน้อยครับ โอ้ตุ๊กไก่นอนเอเอบ่ ครับครับ ไก่นอนเอเอเด้อไปอ้ำไปกินไป กินน้ำอื่นนั่นนะแม่ กินน้ำมาม่านะบ่ ทั้งเทิงกะลมควันไว้ครับนี่ย่างไฟนี่คือเตาหลัวของเฮา เตา ของครัวในตำนานของเฮานะครับเตาหลัวหรือว่าเตาฟืน ในแท่งน้ำก็ ตั้งเสาแล้วนะครับเดี๋ยวจังสียาวกันต่อ เดี๋ยวจังสีเฮ็ดกับพ่อเฒ่า กับลุงทอง เมนูแลงนี้ของเฮา ปิ้งปลา ปลามาแต่ไสนี่
ปลาลุงพรเอามาให้บ่
ลุงพร ปิ้งปลา
นั่งกินดีๆ เด้อ ไป อย่าไปเด้อ อย่าผีเฮ่มาเด้อ ผีเฮ่มานี่บ่ทันเด้อ เป็นหยัง เป็นหยัง แล้วโจ๊กละไปทางใด มันไปแฮงจังซั่นล่ะ ใส่ละโจ๊กใส่ ฮะ หลังนั้นบ่ มันละโดดลงภูไทยไปมันก็เจ็บแล้วลูกเอ้ย โอ้ ค้าง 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 โน โน ค้าง โอ้ โอ้ เลย แพงไหมพี่ฮะ จุ๊บกัน จุ๊บกัน เอาน้ำให้แม่กินนั่นนะ เอาน้ำให้แม่กินนะ แต่ในน้ำนี่ ครับผม บักหล้ากินบ่ อันนี้ อันนี้มาเบิ่งป้องผีเฮ่นี่นะ เด้ อุ้ย ป้องผีเฮ่ตัวนี้ ลูลูเลย ลูลูเลย ป้องผีเฮ่ ย้านจะได้ผีขึ้นมานี่ก่อนนี่ เวลาย้านบ่ กอดแม่ปิ้นแม่ขันย้านนะ เฮ้ย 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 ย้าน กอด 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 ผีเฮ่ขึ้นมา ไม่กินน่ะ น่ะ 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 แม่ แม่
แม่
โอ้
ปอมกิน
พี่กินน้ำแม่ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ กินดีๆ โอ้ย จะกินอย่างนั้นมาได้ อย่าอมหมดไปล่ะ โอเค ไปอ้าแม่เบิ่ง อ้าแม่เบิ่ง อื่นลงไปท้องนี่
นี่
เออ อื่นท้องกันอยู่หั่น
ครับ แพงอยู่
กินไหม หนังลองกินไหม โอ้โห โดดหนังมาทันเลยบ่
หนัง
แซ่บบ่ บักหล้าแซ่บบ่หรอ
นี่เขากำลังเสียดอย่างนี้
เจียว กินกับปิ้งปลา
จะกินกับปิ้งปลา โอ้ เมื่อครอบครัวหนึ่งแหละครับแล้วเป็นเสียงเงียบแล้ว พริกผงตำใส่ผักหอมนะครับ อันนี้เป็น แป้งนัว แป้งนัวหรือน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาล
น้ำตาลปะ
กับแป้งนัว
น้ำตาลกับแป้งนัว <laughs> เนี่ย ตำครับอันนี้
หมุนนะคะยังแก้ง
มาปิ้งปลาเขาก็ สุกแล้วนะครับ ทยอยสุกแล้ว
ไม่เอสบแฮมเมป้านี่
เจียวมะกอก
อืม
ใส่มะกอกเข้าไป มะกอกในห้องเอามาจากโคนของหน้าเนาะ ตอนเขามาเอามะกอกมานะครับ
มะกอกปิดไป
ใส่ซองฟิตไว้นะครับพี่น้องย่ำฤดูกาลมัน เก็บใส่ซองฟิตไว้ เขาก็ ย่ำมันอึดเอามากินนะครับแซ่บครับ แจ่วมะกอก มาแล้วครับปิ้งปลากับปิ้งไส้กรอกเขา เมนูแรกมีของเขาก็มีปิ้งปลามีตำแจ่วครับ อันนี้เป็น เอียงก่อนฮะ
แกงบอน
แกงบอนใส่หนังครับ อันนี้เป็นลาบจิ้นควาย อันนี้เป็นส้มผักกุ้มพี่น้อง มานี่ข้าวแรงครับ ผักเขาของพร้อมแล้ว
มาเด้อพี่เฮมาเด้อ โยนอย่าง หืม
นะครับ กินข้าวแรงน้ำกันครับพี่น้องครับ
บอก
นี่น้องนี่
มา เขาครับพี่น้องครับ
นี่น้องมานี่น้องมา
ไม่กวนกันลูกไม่กวนกัน เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
นี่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  หูเป็นยัง
ปิ้งปลาครับ
เมื่อฮอดละ
อันนี้ สวัสดีครับ
เลยติดแป้นนี่ได้
ฮ้อนอ่ะ
เนี่ย
นั่งกินข้าว
ไอศครีม พี่
แม่ได้มาเก็บแป้งเหรอ
นั่นเบิ่งอย่างนั้น
พี่อันนี้ไอศครีมไอศครีม จับนี่จับนี่
โทรมาแล้วมึงส่งมาแล้วแม่
อ่า จับนี่
เดี๋ยวเบิ่งน้องหนังตั้งหรอ
ให้แม่ปินมือกินให้แม่ปินมือไม่กินไอศครีม
เดี๋ยวติดแป้นมาเลื่อนเธอได้
แต่หนังตั้งหรอ
เลย
เดี๋ยวเอาแล้วเนาะ
ได้ไปซีดว่ายา
ปิ้งไหมอ่ะ กี่แม่เสื่อมใช่ มันจะให้กัน